สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนี้นะคะ ขออนุญาตถามได้ไหมคะ อาการเริ่มแรกที่รู้ว่าเป็นแบบไหนหรอคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะคำว่าสู้ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ อาการเริ่มแรกของหนูเหรอคะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เป็นนะคะ ก็จะปวดขานะคะ แบบอยู่ดีๆก็จะปวดนะคะ จับดูขาตัวเองก็จะเป็นแบบแข็งแข็งแข็งมากเลยนะคะ แบบปวดจนแบบร้องไห้เลยค่ะ แบบฤดูหนาวยิ่งปวดนะคะ แบบอยู่ดีๆก็จะปวดนะคะ แล้วก็เดินทางไกลไม่ได้นะคะ จากเราเคยเดินทางไกลได้เราก็เดินทางไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะปวดขานะคะ แล้วก็บางครั้งก็เดินไปนิดนึงเราก็หกล้มแบบรู้สึกว่าอ่อนแรงนะคะ แล้วก็แบบเคยแบบยกแขนขึ้นก็ค่อยๆแบบความรู้สึกเหมือนแบบเราอ่อนแรงลงอ่อนแรงลงจากที่เราเคยยกแขนขึ้นสูงๆได้เราก็ยกไม่ได้นะคะ นี่คืออาการเริ่มแรกของหนูนะคะ ที่เป็นนะคะ แบบเริ่มแบบอ่อนแรงไปเรื่อยๆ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 ทำให้เราแบบจากที่เราแบบยกแขนขึ้นสูงได้ แล้วก็เราก็ยกไม่ได้นะคะ แต่ก่อนหนูก็เดินได้นะคะ แข็งแรงเหมือนคนปกตินี่แหละค่ะ มันก็จะอ่อนแรงไปเรื่อยๆนะคะ จากที่เรายกแขนสองข้างได้ เราก็ยกแขนไม่ได้นะคะ ยกได้อยู่แต่ว่าก็ยกได้ไม่มากนะคะ มันก็จะอ่อนแรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้สึกของเรานะคะ นี่คืออาการของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่หนูเป็นนะคะ แล้วพอหายปวดขานะคะ แบบความรู้สึกว่าอาการแบบปวดขามันไม่มาอีกแล้ว มันไม่ปวดอีกแล้ว แล้วมันก็แบบมันก็ติ้งอ่อนแรงลงมากขึ้นมากขึ้นนะคะทำให้เราแบบยกแขนไม่ได้ทำอะไรเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เดินไม่ได้นะคะ มันก็จะอ่อนแรงไปเรื่อยๆ คุณหมอก็จะบอกว่าอายุมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะอ่อนแรงหนักขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่หนูเป็นนะคะ อาการมันก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามใหม่ได้นะคะ หายปวดขาแล้วก็เดินไม่ได้เลยค่ะทุกคน แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ถามได้นะคะ ฝากให้กำลังใจหนูเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้คนพิการคนนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนยาสีฟันหนูด้วยนะคะ ฝากน้ำเด้อ หนูอยากมีรายได้เด้อ ไม่เข้าใจอันไหนก็ถามใหม่ได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ